สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มีของดี นี่ กบครับกบ เอาหนังออกเรียบร้อย เดี๋ยวนำผมมาเลยครับ มื้อนี้จะพาเฮ็ด แจ่วฮ้อนกบ เดี๋ยว แต่ว่าเป็นสูตรท่านขุนนำเรื่องนะครับ สูตรสีเกดบ้านผม บักขามเปียก หากผักซี่ อันนี้ก็ต้องเป็นคา แต่ว่าต้องเป็นคาแก่ทุบนะครับ หัวสิงไข่ หอมบัวหรือว่าหอมแดงสีเกตครับ ใบมะกรูด ใส่ลงไป ขาดบ่ได้ครับ นี่บักพริก ชัยภูมิ บัดนี้ก็ ทาเดือดครับ จะเป็นขั้นตอนของเฮ็ดแจ่วฮ้อนได้ครับอันนี้ เป็นไงครับ กำลังฟดปุดๆพอดีเลย หอมเครื่อง เครื่องไอ้เครื่องเทศอะเครื่องไอ้ หัวสิงไข่มะขามเปียกหัวข่าแล้วก็บักพริก ใบมะกรูด หอมขนาดครับ บัดนี้ขาดบ่ได้ก็ แจ่วฮ้อนทุกประเภท อย่าลืมนะครับ ขาดบ่ได้คือ น้ำกระเทียมดอง สูตรนี้ผมจะบ่ใส่ใส่หัวกระเทียมนะครับ ใส่แต่น้ำมันก็พอ บาดนี้พ่อ มันได้เครื่องมันแล้ว ถามันเดือดอีกจักหน่อยก่อน เขาจังจะใส่ โตกบลงไปแต่บางคนก็ลวกจิ้มไปเลยก็ได้บ่เป็นหยัง กะ ช่วงทา หม้อมันฟด ผมก็ได้ไอ้เตาแก๊สมาใหม่ ตึกเลข แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านพี่น้องนะครับ สุผู้สุคนที่มี หัวจิตหัวใจเมตตากรุณา มุทิตาจิต กดไลค์กดแชร์ให้ผมก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีความรุ่งเรืองนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมว่าคลิปต่อๆไปก็ กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ ให้ผมนำทุกๆคลิปแล้วครับ เฮ็ด ให้ท่านคุณเนี่ยจะได้นำเรื่องนำเสนอ ของดีๆของแซ่บๆสู่พี่สู่น้อง ไปนะครับ ได้เวลาเขาจะใส่ละ นี่ กบสดๆอยู่เลย เฮาจะยังบ่ทันคนเลยครับเพราะว่า กันเดี๋ยวมันจะข้าว เดี๋ยวผมจะให้เมืองในกระทะ ไอ้ในหม้อนี้เลยว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเป็นยังไง สุดยอดวะครับ แจ่วฮ้อนกบสูตรท่านขุนนำเรื่อง ช่วงมันกำลังฟด เดี๋ยว ขอซิมมันก่อน แต่ว่าผมบ่ทันได้ปรุงหยังนะ มีความหวานน้อยๆของ น้ำกระเทียมดองแล้วก็ ส้มบักขามเปียก หอมหัวคา ขาดมาได้ครับ สูตร ท่านขุนนำเรื่องนี่ แจ่วฮ้อนสูตรท่านขุนนำเรื่องนี่ขาดรสดีมาได้ ลองปรับมาใส่เบิ่ง แต่ว่ารสดีนี่อย่าใส่หลายได้ครับมันจะเข้ม ผมมึงว่า กบมันหนาเริ่มเริ่มจะเปื่อยแล้วแต่ว่า ธรรมดาครับมันเป็นกบเผา ซื้อเขามากิโลนึงร้อยห้าสิบบาทไปได้นี่ ให้เขาลอกหนังพร้อม บ่นัวปานใดใส่อีกจักหน่อยก่อน สูตรนี้ผมจะบ่ใส่เกลือบ่ใส่น้ำปลา มันมันกบกำลังออก เริ่มจะเปื่อยแล้วกบ ช่วงสองอาทิตย์ บ่ได้เฮ็ด YouTube ให้พี่ให้น้องเมืองข้าจะไป หว่าน ปุ๋ยใส่เข่าฝนมันตกลงพอดีก็เลยได้โอกาสจังหวะ วันหยุดยาวนำก็เลยไป หว่านปุ๋ยใส่เข่า บ่ค่อยได้เคยหว่านปานใดเจ็บหลังขนาดครับ พอหว่านปุ๋ยแล้วนี่ล่ะก็เลยคิดฮอดพี่ฮอดน้องกะ ได้โอกาสมาเฮ็ดกับข้าว สูตรท่านขุนนำเรื่องสูตรสีเกตบ้านผมเนี่ยลง YouTube บาดนี้ขาดบ่ได้เลยครับของพิเศษ ผงนัวครับ ไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย แจ่วฮ้อนกบสูตรท่านขุนนำเรื่องนี่ขาดบ่ได้ผงนัว ของแท้ หอม อ่า ผ่าน สุดยอดครับ ถ้าไผบ่เคยกินจะท่านตายนะครับ จำสูตรท่านขุนนำเรื่องได้แล้วก็ลบเอาไปเฮ็ด สู่พี่สู่น้องกิน หรือว่าสู่หมู่ เฮ็ดเป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ได้ เดี๋ยวถ่าเจ้าคู่ครับถ่ามันเปื่อยก่อนเดี๋ยวพอกันครับ โอ้ หอมขนาดครับ เดี๋ยวลองมันก่อนว่ามันเปื่อยไป เริ่มเปื่อยแล้วนี่แหละครับ แจ่วฮ้อนกบ สูตรท่านขุนนำเรื่องสูตรสีเกตบ้านผม อ่า สุดยอดสุดยอด โอ้หลุดเลย บาดนี้เวลากินเฮากะ อันนี้เด็ดผักเด้อผักหอมเปรย์ เด็ดผักลงใส่ ให้มันหอมหน่อยจังหน่อย แล้วก็ ใส่หอมแบงลงไป หอมต้นหอมเฮานี่ล่ะ อืม บัดนี้ขาดบ่ได้ครับ ไอ ใบกะเพราปลา โอ้ หอมขนาดเลย ว้าย เยี่ยม แจ่วฮ้อนกบสูตรท่านขุนนำเรื่องมาได้ครับบัดนี้เดี๋ยวออนไฟก่อน บ่ค่อยเป็นกับเตาแก๊สปานใด น่าจะโอเคแล้วบัด โอ้คือห่อนด้วย โอ้ สุดยอดเลย ปุ๊บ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  ได้ละ โอ้ ขาโอ่งกบ โอ้สุดยอด ตัวนี้ของแสบครับมันมัน อืม ขึ้นอยู่กับว่าไผมักผักก็ใส่ผักหลายไผมักหน่อยก็ใส่ผักหน่อย แต่ผม ผมว่าของผมสูตรผมมันพอดีแล้ว เดี๋ยวค่อยเติมลงไป หอมไป กะเพราปลา ผู้ซอย <coughs> นี่ ต้องสูตรนี้ แจ่วฮ้อนสูตรท่านขุนนำเรื่องนี่บ่มีน้ำจิ้มนะครับบ่มีแจ่วจิ้มเด้เพราะว่า น้ำซุปมันข้นอยู่แล้ว เปื่อยเปื่อยพอดีเลยถ้าเปื่อยกว่านี้ผมว่าบ่แซ่บ <coughs> โอ้ย ผ่าน สุดยอด ถ้า พี่น้องผู้ใดมีเมนูแนะนำ หรือว่าอยากให้ผม เฮ็ดให้กินอยากให้ ท่านขุนนำเรื่องเฮ็ดให้กินกะ คอมเมนต์มาเด้อครับ คอมเมนต์ได้เลย อยากให้ท่านขุนนี่เฮ็ดหยัง สู่พี่สู่น้องกินเนี่ย ยินดีครับคอมเมนต์มาได้เลยติชม แน่ก็ดีเด้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งชมเชยผมเนี่ย เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ก็หลาย เรื่องแล้วยังบ่เคยเห็นไผชมผมเลยจักเทื่อก็อยากให้พี่น้อง ได้รับชมคลิปนี้แล้วก็ชมเชยผมเนี่ยเพราะได้มีกำลังใจ เฮ็ดกับข้าว สู่พี่สู่น้องต่อแต่ว่า ก็อย่าสิ จมผมหลายบางเทื่อผมก็น้อยใจคือกันเด้ ภาษาว่าอันโดนๆเฮ็ดเทื่อเพราะว่ามัน บ่มีเวลานำช่วงนี้มันหนาหนาหน้าบ่มีเวลาแล้วก็ งบประมาณในการเฮ็ดคลิปก็ตามมีตามเกิดนี่แหละครับ สุดยอดครับ บางหัน มันห่อนไปสำลักปกเลย โอ้แซ่บขนาด แต่ว่าถ้าไผเฮ็ดบ่เป็นนี่ก็ เขียนจดหมายส่งมาหาผมก็ได้เด้ครับ เดี๋ยวผม บอกที่อยู่ในจดหมายมาแล้วกับผมจะนำไปตามจดหมายนั่นแหละผมจะไปเฮ็ดให้กินไปสาธิตให้เลย สูตรท่านขุนนำเรื่องเนี่ยอยากกินป่นไก่ อยากกินต้มเอียนอยากกินต้มงัวอยากกิน ตำ บักฮุ่ง ตำบักแตง เฮ็ดได้เบิด สุสุแนว วังหันเนี่ยมันห่อนอยู่ หรือว่าไผ อยากเป็นลูกศิษย์ท่านขุนนำเรื่องกะเขียนจดหมายส่งมานะครับ หน้านี่หน้าฝนกบหลายหาบ่ยากผมใส่ เมนูตาม ตามฤดูกาล กะเพรา กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมแน่จะเป็นพระคุณเป็นบุญคุณหลาย ถ้าเป็น พระคุณยิ่งกะ บอกต่อๆกัน ให้ ติดตาม ท่านขุนนำเรื่องทางช่อง YouTube และก็ทาง ช่อง Facebook นะครับตอนนี้เปิด Facebook ได้แล้ว กำลังเริ่มเฮ็ดเป็น กะอย่าลืมเข้าไปเมืองเข้าไป กดนิ้วโป้งกดรูปหัวใจ กดติดตามนำ แล้วก็ จังใดก็ มื้อนี้ก็ ท่านขุนนำเรื่องก็ขอลำขอลา พี่น้องสุผู้สุคนเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพ้อกันครับผม